สวัสดีครับ วันนี้ พบกันกับสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม ช่อง ที่ถ่ายทอดเรื่องการทำเกษตรพอเพียงและการงานบุญนะครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตนะครับ มาอัปเดต นะครับ สวน เศรษฐกิจพอเพียง นะครับ นี่ก็ ใช้ทดลองนะครับ สังกะสีนะครับทดลองใช้สังกะสี นะครับป้องกันวัชพืช ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับได้ในระดับหนึ่ง ส่วนตรงนี้ร่องรอยก็คือในส่วนของ กล้วยตานีดำ นะครับกล้วยตานีดำซึ่งก็ จะสายก็น่าจะเอาออกนะครับ เพราะว่า กินพื้นที่ นะครับตอนนี้กล้วยตานีดำก็ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ นะครับก็ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ ก็ สำหรับที่เราเอาในส่วนของสังกะสีมาลองแล้วก็ เพื่อไม่ให้วัชพืชเกิดก็เท่าที่ผมดูก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าช่วยได้นะครับนะต่อไปก็เดี๋ยวจะได้กำจัด ออกทีละโซนทีละโซนอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวทดลองไปเรื่อยๆครับทดลองไปเรื่อยๆไม่มีอะไรตายตัวนะครับ เราก็ศึกษา ไหนที่มันดีกับเราเราก็ศึกษาไปทำไป นะครับ สวนยาสายเกษตรเมืองย่าโมก็ ศึกษาพลิกแพลงไปเรื่อยๆนะครับศึกษาพลิกแพลงไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ช่วงนี้ก็ มาดู ในส่วนของ นี่ครับ ฝรั่งกิมจูสวนย่าสาย ก็ห่อ นะครับ ตอนนี้ก็ ผลผลิตก็ออกเรื่อยๆนะครับผลผลิตก็ออกเรื่อยๆนะครับ ก็ มีเวลาห่อก็ได้ผลผลิตเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ สวน ย่าสายก็เน้นปลูกแบบผสมผสาน นะครับตัดแล้วก็ห่อนะครับ ตัดห่อนะครับนี่เป็นบรรยากาศ สวน ฝรั่งกิมจู นะครับปลูกหลายๆอย่างผสมผสานกันไปนะครับ ครับผม ในส่วนของด้านนอกตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เดี๋ยวพาไปดูนะครับอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เขาเรียกว่ารั้วนะครับ รั้วขี้เหล็กนะครับ นี่นะครับรั้วขี้เหล็ก ก็อาจจะปลูกเป็น ทิวรั้ว นะครับจะปลูกเป็นทิวรั้วนะครับ นี่นะครับปลูกเป็นทิวรั้วแบบนี้ไปเลย นะครับ ปลูกเป็นทิวรั้วแบบนี้ไป นะครับ เพื่อที่จะ ให้ ออกนะครับตัดแต่งแล้วก็ออกเสมอ ครับนี่นะครับก็อยู่อาทิตย์ละประมาณ300นะครับ2อาทิตย์300นะครับหรือเดือนละประมาณ600 บาท500-600 บาทนะครับ ซึ่งใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับนี่นะครับ นี่ก็จะเป็น รั้ว นะครับ ส่วนข้างๆนะครับข้างล่างก็จะมีย่านางนะครับกับข่า ปลูกแซมขึ้นมาอีกนะครับนี่นะครับนี่ครับ นี่ครับย่านางนะครับปลูก ครับแล้วก็มีข่าปลูกสับปางนะครับ ปลูกสับวางไปนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห นะครับไปดูรอบนอกกันนะครับเดี๋ยวค่อยเข้ารอบใน นี่นะครับ นี่ครับเป็น มุมแบบนี้นะครับ เป็นมุมแบบนี้นะครับ ครับ มาเมื่อเช้านะครับ นะครับอันนี้ก็จะปลูกฟักทองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไผ่กิมซุง นะครับ ด้านรั้วตรงนี้ก็จะรกๆหน่อย นะครับก็จะมีขี้เหล็กแซมบ้างแล้วก็มีชะอมนะครับนี่ มีชะอมนะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นฟักทองเหมือนเดิม มีมะม่วงอยู่ 3-4 ต้นนะครับ แล้วก็มองไปตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ฝรั่งนะครับแล้วก็สะเดานะครับนี่นะครับ ยอดฟักทอง นะครับยอดฟักทอง ก็มีชะอมนะครับ มียอดฟักทองมีชะอมนี่มีกล้วย มีมะละกอนะครับนี่มีกล้วยมีมะละกอ นี่กล้วยครับ กล้วยหอมทอง เดี๋ยวเราไปดู กันตรงนี้นะครับ นี่ มะละกอ นะครับ ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ บวบนะครับบวบ นี่มะละกอของเราก็มีลูกแล้วนะครับ เก็บขายทั้งยอดทั้งผลนะครับ ยอดนี่ก็ขายดีมาก นะครับยอดก็ขายดี นะครับ ยอดก็ขายดีนะครับนี่ก็พริก นะครับพริก นี่ พริกนะครับ เก็บเดี๋ยวเก็บไปกินกับข้าวเช้า สัก 4-5 ลูก นี่ครับ นี่นะครับ ก็ เป็นบรรยากาศ นะครับสบายๆนะครับเป็นบรรยากาศสบายๆ ตรงนี้ก็จะเป็น มะเขือพวง นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือพวง นี่นะครับมะเขือพวงนะครับ ครับมะเขือพวง ตรงนี้ก็จะเป็นมะระขี้นก แผ่ลงข้างล่างแล้ว ตอนนี้น่าจะยังไม่มีลูกนะครับมีแต่ยอดสวยๆนะครับ ก็จะเป็น กระท่อมน้อยคอยรักสร้างง่ายๆนะครับ ก็มี น้อยนา นะครับมีน้อยนา นี่ครับ มีเพกาอันนี้เป็นเพการุ่นใหญ่เป็นเพกาหนัก นะครับ ไม่ใช่เพกาเตี้ยนะครับ ก็จะปลูกผสมผสานแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นทูนนะครับ มีทูน ยานางเราก็ปลูกนะครับนี่นะครับยานางก็ปลูกแซมไปนะครับ ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แต้วติ้วนะครับแต้วหรือติ้วนะครับติ้วนะครับ ยอดติ้ว นะครับเดี๋ยวมาดูโซนนี้กันก่อนแล้วกัน นี่นะครับติ้วนะครับแล้วก็มีมะขามเทศ นี่ครับผสมผสานนะครับมีมะขามเทศมีฝรั่ง แต่ช่วงนี้ก็อาจจะรกๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้อาจจะรกๆก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟัง เผื่อใครชอบสไตล์ปลูกผสมผสานนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ใบ มะขามเทศก็ร่วงโรยก็ถือเอามาลงมาเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับเป็นปุ๋ยพืชสด อ้าวเรียบร้อย เกิดอะไรขึ้น ตุยอีกแล้ว ครับ ไม่เป็นไรครับปลูกไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆครับฝั่งรั้ว ชิดฝั่งนี้นะครับชิดฝั่งนี้ก็จะมี ชะอมนะครับนี่ครับชะอมนะครับ มีชะอม ฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของ ผักหวาน นะครับมีผักหวานมีมะตูม นี่ครับมีมะตูม มีเผือกมีมันนะครับปลูกผสมผสานกันไป นี่นะครับ มีมะละกอหนึ่งต้น เป็นโรคแล้วนะครับ ลาขึ้น แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะมี หน่อไม้ไผ่กิมซุงนะครับซึ่งปลูกใหม่กำลังขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยว ได้ติดตามกันนะครับนี่ฝรั่ง นะครับนี่ฝรั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นสลิด นี่ ครับ ยอดสลิด เอ้ยมีหน่วยไหมเนาะอยากกินหน่วยจังเลย ลองหาหน่วยดูก่อนนะครับ จะมีหรือเปล่ามีผลหรือเปล่านะครับ เท่าที่เห็นนะครับไม่มีนะครับ เพราะว่าน่าจะ ยาสายน่าจะเก็บไปแล้วนะครับยาสายน่าจะเก็บไปแล้ว ไม่มีนะครับ ไม่มีก็ไม่ได้กินครับผม ไปกันต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับเป็นน้อยนา เป็นน้อยนา นะครับเป็นน้อยนาฝั่งนี้ก็จะเป็นมะพร้าว นะครับมะพร้าวก็เหมือนมีร่องรอยของพรรคพวกกันนะครับก็ลอก มาช่วยแซะ นะครับช่วยกิน นี่ นะครับเป็นมะพร้าว ไล่มาฝั่งนี้ นะครับ ไล่มาฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ปลูกผสมผสานเหมือนเดิมครับ มีเกือบทุกอย่าง นะครับนี่ก็เป็นผักหวาน นะครับเป็นยอดผักหวาน มีมะนาวมีผักติ้ว นะครับ มียอดชะอม นะครับมีผักหวานตรงนี้ก็จะฝั่งนี้จะรกหน่อย นะครับ ยอดผักติ้วพี่ยอดชะอม นะครับมีมะพร้าวน้ำหอมฝั่งนู้นมีมะม่วง3ฤดู นะครับมะม่วง ไผ่สีทอง น้ำดอกไม้ไผ่สีทองนะครับนี่ก็มะพร้าวกำลังขึ้น นะครับ นะครับมีมะขามเทศนะครับฝั่งนู้น ก็ปลูกแบบผสมผสานนะครับปลูกแบบผสมผสาน นะครับก็สำหรับ ใครที่เข้ามาดู มาชมก็ขอขอบคุณนะครับส่งกำลังใจคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนทักทายความรู้ นะครับทักทายส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมก็ปลูกแบบผสมผสานแบบบ้านๆนะครับตามรอยทฤษฎี ของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ1ไร่ให้อะไรมากกว่าที่คิดนะครับก็ทำไป นะครับก็ส่งกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ อัปเดตสวนให้ดูนะครับ นะครับก็ส่งกำลังใจนะครับซึ่งกันและกันสวนไหนคิดเห็นยังไง นะครับทักมานะครับพูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สำหรับ EP นี้ก็ ส่งกำลังใจนะครับททท.ทำทันทีนะครับ1ไร่พอเพียงให้อะไรมากกว่าที่คิดสวนยาสายเกษตรเมืองย่าโมปลูกเองกินเองขายเองกำหนดราคาเองมีความสุขเองนะครับส่งกำลังใจเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ